ตันหยงสตาร์ เมืองท่าโบราณ หมู่บ้านตันหยงสตาร์ เป็นชุมชนที่มีประวัติยาวนานนับพันปี เนื่องจากมีการติดต่อซื้อขายกับต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็น สิงคโปร์ ปีนัง และหัวเมืองชายฝั่งอื่นๆ ส่งผลให้เป็นพื้นที่ที่มีความเป็นพหุวัฒนธรรม มีหลายเชื้อชาติ ทั้งคนไทยเชื้อสายจีน คนไทยเชื้อสายมลายู ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ พระยารัษฎานุประดิษฐ์ มหิศรภักดี เป็นผู้ว่าราชการเมืองตรัง ได้มีการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง โดยการย้ายที่ตั้งของอำเภอมาตั้งอยู่ที่บ้านหยงสตาร์ พร้อมเปลี่ยนชื่ออำเภอเป็นอำเภอปะเหลียน ปัจจุบันคือชุมชนตันหยงสตาร์ เนื่องจากบ้านหยงสตาร์ในสมัยนั้นมีความเจริญมาก เพราะมีอ่าวจอดเรือ ระหว่างปากคลองหยงสตาร์ กับเกาะเหลาตรง หรือปุเลาตะฮง โดยเรือขนาดใหญ่เหล่านี้ได้เข้ามาจอดเทียบเพื่อลำเลียงสินค้าเข้าสู่บ้านหยงสตาร์ ปัจจุบันตัวอำเภอได้ย้ายจากบ้านหยงสตาร์มาอยู่ที่ตำบลท่าข้าม ซึ่งที่ตั้งอำเภอใหม่นี้อยู่ในจุดที่สูงมาก สามารถมองเห็นทะเล และหมู่เกาะต่างๆโดยรอบหยงสตาร์ได้อย่างชัดเจน ตำบลท่าข้าม ในสมัยก่อนนั้น การคมนาคมทางบกไม่สะดวก ทำให้การสัญจรติดต่อค้าขายส่วนใหญ่ต้องอาศัยเรือ ตำบลท่าข้าม ติดต่อกับตำบลทุ่งว่า อำเภอละงู จังหวัดสตูล ตำบลเกาะสุกร ตำบลตะเสะ อำเภอปะเหลียน และอำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เป็นเหตุให้ชาวบ้านเรียกที่แห่งนี้ว่า ท่าข้าม ในปัจจุบัน ตำบลท่าข้ามบริหารงานโดย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม มีพื้นที่รับผิดชอบ แปดสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกหมื่ สามพันหกร้อยสิบ ไร่ ประกอบด้วย เก้า หมู่บ้าน มีประชากร หกพันแปดร้อยยี่สิบแปด คน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่นับถือศาสนาอิสลาม รองลงมาเป็นศาสนาพุทธ ประกอบด้วยกลุ่มคนไทยดั้งเดิม และคนไทยเชื้อสายจีน อาชีพโดยส่วนใหญ่ เกษตรกรจะปลูกยางพารา ปาล์มน้ำมัน ทำนากุ้ง ประมง และค้าขาย ตำบลท่าข้าม เป็นเมืองท่าที่สำคัญมากกว่าพันปี จึงทำให้มีสถานที่ท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็น สะพานแหลมหยงสตา แหลมหยงสตา เป็นแหลมหินยื่นลงไปในทะเล พื้นน้ำหน้าแหลมมีลักษณะเป็นอ่าว มีสะพานท่าเทียบเรือทอดยาวยื่นลงไปในอ่าวประมาณ สองร้อย เมตร ยามเย็นบรรยากาศร่มรื่น เหมาะแก่การรับประทานอาหาร ชมพระอาทิตย์ตกน้ำที่สวยงาม บางครั้งจะเห็นฝูงโลมาว่ายโชว์กระโดดเล่นน้ำ โรงพระร้อยแปด ร้อยเก้า เป็นโรงพระที่สร้างขึ้นโดยคนจีนแผ่นดินใหญ่ ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานอยู่แถบชายทะเลท่าข้าม ซึ่งมีความพิเศษคือ ตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนชาวจีนและชาวมุสลิม เป็นการอยู่ร่วมกันของความต่างด้านวัฒนธรรมที่ลงตัว โรงเก็บน้ำมันก๊าซโบราณ ตั้งอยู่บริเวณหมู่สอง บ้านหยงสตา รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด สามคูณสาม เมตร สูง สี่ เมตร ส่วนบนของผนังทั้งสี่ด้าน ติดช่องลมปูนปั้นสไตล์ชิโนโปรตุกีส บนมุมดาดฟ้าทั้งสี่ ติดปูนปั้นรูปโดมกลม ในอดีตมีสองหลัง สร้างห่างกัน สี่สิบ เมตร เป็นของเถ้าแก่โค้เต็กชวน พ่อค้าชาวจีน ในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง บ้านโบราณหลงจู้ฮวด บ้านหลงจู้ฮวด หรือนายเต็งฮวด เป็นชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่ ได้รับการแต่งตั้งจากพระยารัษฎานุประดิษฐ์ ให้ทำหน้าที่เก็บภาษีให้กับรัฐ เนื่องจากบ้านหยงสตาในสมัยนั้น เป็นท่าเรือที่มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ คือสิงคโปร์และปีนัง นายเต็งฮวดจึงใช้บ้านหลังนี้ เป็นสถานที่ในการจัดเก็บภาษี ประภาคาร ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของประภาคารอาโลกะวชิรยุทธ หรือกระโจมไฟหยงสตา สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ในสมัยของรัชกาลที่เจ็ด เดิมเป็นกระโจมไฟเหล็กโปร่งสามขาทาสีขาว แต่เนื่องจากกระโจมไฟหลังเดิมชำรุดทรุดโทรมและเสื่อมสภาพลงมาก ในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม ได้ก่อสร้างประภาคารหลังใหม่ขึ้นทดแทน นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปยังดาดฟ้า ชมทิวทัศน์โดยรอบ และชมวิวพระอาทิตย์ตกดินได้ หินหัวช้าง ตั้งอยู่บริเวณบ้านทุ่งรวงทอง เป็นกลุ่มหินที่เรียงรายอยู่ริมทะเลทับซ้อนกัน มีลักษณะเป็นตะคุ่มคล้ายหลังหรือหัวช้าง ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าชายเลน สามารถเที่ยวได้ทั้งปี เกาะเหลาตรงหรือเกาะมะเขือเปราะ เนื่องจากมีลักษณะเป็นรูปหยดน้ำคล้ายผลมะเขือเปราะ พื้นที่เกือบทั้งหมดเป็นป่าชายเลนที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ เดิมไว้ใช้ซ่อมเรือสำเภาที่มาค้าขายกับเมืองหยงสตา บนเกาะพบภาชนะถ้วยชามกระจัดกระจายอยู่เป็นจำนวนมาก สันนิษฐานว่าน่าจะมาพร้อมกับเรือสำเภาหรือเรือกลไฟที่มาจากสิงคโปร์และปีนัง ในสมัยรัชกาลที่ห้า ในปัจจุบันเกาะเหลาตรงเป็นที่เก็บถ้วยชามโบราณ และใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจทางธรรมชาติ สันหลังมังกร เป็นความสวยงามแปลกตาที่ธรรมชาติเสกสรรมาให้อย่างแตกต่างและลงตัว มีลักษณะเป็นสันดอนทรายที่ทอดยาว มีเปลือกหอยทับถมกันเป็นระยะทางยาว อยู่กลางทะเลห่างจากแหลมหยงสตาออกไปประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตร โดยเฉพาะยามน้ำลดจะเป็นความมหัศจรรย์ที่มีลักษณะเหมือนกับสันหลังมังกรที่โลดแล่นโต้คลื่นอยู่กลางท้องทะเลตรัง หลังจากไปเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญกันไปแล้ว อีกอย่างที่พลาดไม่ได้ ก็คือของฝากติดไม้ติดมือ ของดีเมืองท่าข้าม สินค้าโอท็อป ไม่ว่าจะเป็น ชุมชนธนาคารปูม้า บ้านหลุมถ่าน ในอดีตที่นี่เคยทำหลุมถ่าน เผาถ่านไม้โกงกาง เพื่อนำไปขายยังปีนัง ปัจจุบันได้ทำธนาคารปูม้า พร้อมด้วยการเลี้ยงเพาะพันธุ์สาหร่ายพวงองุ่น ซึ่งสามารถทานสาหร่ายได้สดๆที่นี่ อีกทั้งยังสามารถลงไปดื่มด่ำธรรมชาติของคลอง พายเรือเก็บสาหร่ายเพื่อมาประกอบอาหารได้อีกด้วย กลุ่มเครื่องแกง เป็นการรวมกลุ่มกันของชาวบ้านในชุมชน นำผลผลิตที่มีอยู่ในชุมชน มาแปรรูปเป็นเครื่องแกงสำหรับใช้ในการประกอบอาหาร มีรสชาติกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์โดดเด่น การแปรรูปอาหารทะเล ชาวตำบลท่าข้ามส่วนหนึ่งมีอาชีพทำการประมง เมื่อได้ปลาและกุ้งมาก็จะนำไปขาย และส่วนหนึ่งก็จะนำมาแปรรูปทำเป็นปลาเค็มและกุ้งแห้ง ทำให้ได้คุณภาพดี หอมอร่อยไม่เค็มจัด ใส่เกลือในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่มีการเจือสีและปรุงแต่งสารใดๆ กลุ่มผ้าปาเต๊ะเพ้น บ้านสามแยก มีเอกลักษณ์คือ ลายผ้าโบราณที่มีสีสันสดใสเด่นชัด ระยิบระยับ เป็นผ้าปาเต๊ะตรังที่ดังสู่สากล มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตันหยงสตาร์เมืองท่าโบราณได้ง่ายๆ เพียงมาท่องเที่ยวเรียนรู้เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในอดีต กับเราได้ที่ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม